หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยวันนี้จะพามาเพื่อนๆพี่ๆมาดูสายเทคนิคนะครับ รอบที่แล้วพามาดู เอ็ม เอ ซี ดี ครับแนวโน้มของราคาเพื่อหาจุดซื้อจุดขายนะครับ แต่ว่ารอบนี้รอบนี้จะพามาดู ค่า RSI การตั้งค่าค่า RSI ใน Streaming นะครับ ค่า RSI ก็คือ Relative Strength Index นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องมือที่บอกสัญญาณแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าขาลงของราคานะครับ อันดับแรกนะครับเรา ให้เข้าไปที่ Streaming หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าไปที่ quant ก่อนนะเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ quant ก่อน ไปที่ quant แล้วก็พิมพ์ เอาตัวแรกก็แล้วกันนะครับ พิมพ์ตัวนี้นะครับก็จะได้หน้าตาหุ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาแตะที่กราฟตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดแนวนอนแบบนี้นะครับ เราก็มา ติ๊กที่ที่เดิมนะครับ ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เดิม เข้าไปก็จะได้ หน้าตา กราฟเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่ เหมือนเดิมครับ ติ๊กที่ S แล้วก็มาที่ Indicator ครับ ตรงนี้นะครับ Indicator แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้ครับ Relative Strength Index นะครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปครับ ก็จะได้แถบนี้ขึ้นมาครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีตารางของค่า RSI เข้ามานะครับ เป็นเส้นสีส้มนะครับ บางค่ายอาจจะเป็นเส้นสีอื่นนะ นี้เราจะมา เรียนรู้ตรงตารางนี้กันนะครับว่าตารางนี้กันว่า เขามีความหมายว่ายังไงครับสำหรับตารางนี้ครับ สมมติเรามีการแบ่งพื้นที่ ออกเป็นโซนนะครับ เหมือนกับผืนธงชาตินะครับ ผืนธงชาติไทยอย่างเงี้ยนะครับ ตีตารางแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง เลข เลขหนึ่งไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็วางเลขหนึ่ง หนึ่งร้อยไว้ข้างบนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเลขห้าสิบแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งผืนธงชาติแบบนี้นะครับ แล้วก็ สามสิบ ลงมาข้างล่างก็จะเป็น สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ลงมาถึงหนึ่งนี่แหละครับ ตรงนี้เรียกว่า oversold นะครับ ก็คือมีการเทขายออกนะครับ ข้างบนก็จะเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง จนถึง หนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้เรียกว่า overbought ก็คือมีการ ซื้อเข้ามาก เพราะว่าหุ้นมันดันราคาขึ้นไป หุ้นมันตีค่า RSI มันขึ้นมาแบบนี้ ค่า RSI มันตีขึ้นมาแบบนี้ ก็คือเลย สามสิบ ขึ้นมา ตรงนี้ยังยังน่าเล่นนะครับ ก็คือยังน่าเล่นอยู่นะครับ เส้นที่สองนี่รอลงมารอลงมาแนวรับอย่างนี้ครับ ก็ยังน่าเล่นนะครับ แต่พอตีขึ้นไปประมาณ ห้าสิบ นี่ก็ถ้าใครรอหุ้น เบรกเบรกขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะเข้าได้นะครับ คนเล่น gap สั้นๆ ก็เข้าได้นะครับ ตรงนี้ นี้ย่อลงมานี่ก็ยังน่าเข้าอยู่ แต่ว่าพอหุ้นมันตีขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ก็คือเลยโซน เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย เลยผืนธง เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย มันจะเข้าสู่การไล่ซื้อมากเกินไป พอมันมีการไล่ซื้อเกินไป มันก็จะมีการ เทขายออกเพื่อทำกำไรนะครับ ก็คือจะมีการดิ่งลงมานะครับ อันนี้ก็คือเทจากโซน overbought ลงมานะครับ อย่างนี้ มีการหลอกล่อนิดนึง แล้วก็เทลงมาต่ำสุดแบบนี้นะครับ ลักษณะของการอ่านค่า RSI ก็จะเป็นโซนแบบนี้นะครับ ก็คือ เราจะเล่นตรงแถวโซน สามสิบ จนถึง เจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเลย ห้าสิบ ขึ้นไปแล้วก็ไม่น่าเล่นแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับการอ่านค่า RSI ครับ